ก็สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ สวัสดี ชาว YouTube ทุกท่านครับ ก็อยู่กับน้ำตาลหวานชาแนลครับ ก็วันนี้ก็พามาชมทีมงาน ลูกไก่ครับ คุณปู่ อยู่กับคุณปู่รุ่นคุณปู่โคมัตสุครับ ปู่โคมัตสุครับวันนี้ก็ เป็นงานลอกหนาครับ เป็นงานลอกหนา นี่ครับ งานลอกหนาครับ ก็วันนี้ก็ อยู่กับคุณปู่โคมัตสุPC120ครับ ก็วันนี้เจอดินแข็งครับดินดำครับ ดินเหนียวน้ำดำแข็งครับ ทีมงานลูกไก่ครับทีมงานโอ้หลวมกันหลายทีมงานครับรถหกล้อก็ วิ่งราวๆ 5-6 คันครับ ก็เป็นงานลอกหนาครับ ก็เป็นทีมงานลูกไก่ครับ รวมกับทีมงาน เสียต้นครับเสียต้นเสียอ้วน เสียต้นเสียอ้วนน้องสลาครับ แต่แมคโครกันนี้ก็รถขุดกันนี้ก็เป็นของ พี่ไก่ครับพี่ไก่น้องจอครับ ก็ตักก็ไม่เคยเต็มตักเท่าไหร่ก็ดินแข็งครับวันนี้ก็เจอดินเหนียวๆแข็งๆครับ นี่ครับดูเลยครับ ก็ถือว่า ถามว่าไหวไหมก็ถือว่ายังไหวอยู่นะครับ ก็ไหวใช้ได้แล้วครับ ก็เครื่องก็เงียบครับเครื่องตัวนี้น่าจะยกไหมครับ ก็ถือว่าไหวใช้ได้ครับ ก็โคมัสุก็เป็นยอดฮิตครับแมคโครยอดฮิตอีกหนึ่งรุ่นครับ แล้วก็เสียเอฟครับเตรียมตัว ไปแล้วครับออกตัวแล้วครับ เมกา เอาละครับเซฟ เมกาของเซฟเขาครับคันนี้ เซฟอ่างน้ำเพชรบุรีครับนี่ สมอครับสมอเงินของ เสียต้อมครับ แต่เสียต้อมไม่ได้ครับเองครับเสียต้อมครับรถไทยครับ นี่ก็เป็นเสียโคกครับเสียโคกครับครับ เสียต้อมก็เสียต้นครับพี่กับน้องครับนี่เขามีเหมือนกันครับ ของเขาจะเหมือนกันครับรถ ก็ถือว่าเหลวใช้ได้เหมือนกันครับ สำหรับเจ้าโคมัสุPC 220เอ้ย100ขอประทานโทษครับ120ครับ ทีมงานลูกไก่ครับ เจอกับดินเหนียวครับดินแข็งด้วยครับ ครับเสโคกส่งเสียงครับ พอท้ายพอหันกล้องไปปิดกระจก มากล้าสู้กล้องครับ ก็ถือว่าไหวใช้ได้นะครับผมว่า ก็เป็นยอดฮิตครับรุ่นนี้ก็เป็นยอดฮิตครับ โคมัสุรุ่นนี้แข่งทนทานดีครับ ดินก็แข่งกระด่างกระด่างครับ ไปแล้วครับเซเอฟออกตัวฝันเซเอฟออกตัวฟันดำเลยเฮ้ย นะครับทีมงาน เซโคก เดี๋ยวลองนับตักครับ1ตักแล้ว2ตักแล้ว3 4 5 6 7 8 9 10อ้าว10ตักแล้วครับแต่ว่ามันตักไม่ได้เยอะครับตักน้อยๆครับ เพราะว่าดินมันแข็งครับ มะโขก็ไม่ได้มะโขไม่ครับเป็นรถเก่าเจาะไม่ลงครับเจาะไม่ค่อยลงครับ10 ครึ่งครับ โอ้12ตักครับ โอ้ยังไม่พออีกอะ ก็ กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้ำตาลหวานชาแนลด้วยนะครับ ต่อคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ